โอเคครับ วันนี้มาเจอกันในเกม ROV โดยครั้งนี้เราเล่นเป็นสกัด ลูกพี่เราต้องเข้ามาแหละจังหวะนี้ โดยตานี้เราเจอกับลูกพี่เวเลส โดยเวเลสเขานั้นจะทำการสอยเราเป็นอย่างแรกเลย แต่ว่าเราเป็นสกัดไง เรามีความแรงอยู่นั้นในช่วงต้นเกม เพราะเลือดเราค่อนข้างจะหนาเป็นอย่างมากเลย แต่ทางฝั่งของเวเลสจะสู้ไหวหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะคุณเวเลส เวเลสว่าวเรียบร้อยตายเลย เฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่ทำอะไรครับ ลูกพี่ ลูกพี่คิวเลนทำอะไรครับ ลูกพี่คิวเลนจะทำอะไรครับ อุ๊ย อุ๊ย ลูกพี่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ได้ฟรีอีกหนึ่งตัวละ โอ้โห ได้ครีปป่าด้วย อร่อยเลย อร่อยเลยครับ อร่อยเลยครับ แบบนี้ ผมอร่อยเลยนะครับ อร่อยมาก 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 อุ๊ย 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 เกือบตายเนี่ย เกือบตาย ลูกเพเลียสเกือบเอาผมตาย อุ๊ย เอาตายเลยตอนนี้ อ่ะ ชิบหายตายเรียบร้อย เวเลสเขาว่า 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 อุ๊ย อุ๊ย โดนทุบตายนะ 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 ไม่ตายว่ะ เหลือปริ่มปริ่มนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใช่แน่ๆ ไม่โผล่มาแบบนี้ อุ้ย อุ้ย หล่อกันใช่ไหมล่ะ อุ้ย โดนทุบตายเลยนั่นน่ะ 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 เวเลส เวเลสตายนะ ตายนะ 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 เรียบร้อยฮะ ขิดไปกับลักม่วง แต่ดูเหมือนทางฝั่งของคุณ เฮ้ย คิวเลนเอ้ย มาเรียกอะไรแบบนี้นะครับ คุณคิวเลน ทุบตายเลยคาพื้น วิลาวิวโผล่มา อันตรายนะเนี่ย กลับบ้านดีกว่า อย่าอยู่บวกเลย กลับครับแบบนี้ อุ้ย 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 เวเลส เวเลสครับ เวเลสครับ เวเลสโผล่มาเหรอครับ คุณเวเลสโผล่มาแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณเวเลสจะล่วงนะครับ อุ้ย อุ้ย เกือบกด flicker อุ้ย เกือบกด flicker แล้วเมื่อกี้ ลิ้นพันเลย โอเค โอเค ไว้อยู่ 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 เราชิล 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 เราเอาชิลไว้ก่อนตอนนี้ แย่แล้ว ลาวิวอีกฝั่งเกิด โดนเลยเวเลส อุ้ย เวเลสต้านฐานะได้อยู่นิดนึง ไม่ดีเลยว่ะ อุ้ย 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 flicker โยก flicker โยก ว่าวเลย อุ้ย อุ้ย ตายไหม ตายไหม คิวเลนตายไหม ตายดิ เออ ตาย สวย ผมหนีละ ผมหนี หนีแบบเอาเรื่อง หนีแบบหนีสุดๆ อ่ะ กลับละ เร่ง speed ด้วยการเปิด skill 2 และจากนั้นวิ่งเข้าไปถึงไหม ไม่ถึงตัวเวเลสว่ะ แต่ไม่เป็นไร เรามี ulti อยู่ เรามี ulti ได้ โอ้โห อัดหน้าไปไม่โดนเลย มันใช้กันซีซีทันว่ะ แต่ก็ไม่ขนาดมือ ไม่ขนาดมือเราหรอก เออ เพื่อนครับ ไปบวกกันด้านล่างก็ถือว่านัวกันจัดเลยอะ แล้วคือเอากันไหวด้วยไง แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมาอยู่เคลียร์บน โอ้โห เวเลสโผล่มา ใจสั่นเลยอะ หนีดีกว่า อุ๊ย แรด เฮ้ย น่าเอาเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ดีกว่า ใจเย็นไว้ก่อน ใจเย็นไว้ก่อน อุ้ย อันสกิลมา นึกว่าอัลติมาซะแล้ว จะร่วงไหม ไม่ร่วงหรอก เลือดผมเยอะ อุ้ย ถอย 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 ถอยอยู่ ถอยนิดนึง อันตรายนะ ได้อีกนานเลยแหละ อุ้ย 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 เวเลส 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 น่าเอามาก อู้ ได้เวเลสแล้ว อุ้ย อุ้ย ได้พี่หมึกอีกไหม ได้ใครอีกไหม ได้ใครอีกไหม อุ้ย อุ้ย ได้แล้วเพิ่มอีกไหมเนี่ย โอ้โห คิวเล่นโบกมาแจมแบบนี้ใช่ไหม โดนอัลติของสกัดไปตายเลย โอ้โห พี่หมึกก็ร่วงอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยฮะ สกัดทำดีมาก จังหวะโคตรสวยเลย แต่ทางฝั่งของยอนเขาบวกกับรับอยู่ อยู่เล่นล่างกันสองคน เพราะฉะนั้นก็ปล่อยยอนพี่แกเข้าไป เรายุ่งกับอยู่แรด โอ้โห ดึงว่าวอะ ไม่โดน แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 เราไหว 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 อุ้ย เกือบตายแน่ พลาดจนได้ ของจริงกำลังเดินไป เอาละนะ เฮ้ย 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 น่ากลัวจังครับ ลูกพี่ ลูกพี่น่ากลัวจังครับ ลูกพี่น่ากลัวจังครับ ลูกพี่น่ากลัวจัง แต่ลูกพี่ร่วงไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง เอาวิ่ง วิ่ง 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 ไล่ไปชิวๆครับ โอ้โห โดดมาสับจังหวะนี่ตายแน่นอน พี่หมึกเนี่ย อยู่ๆก็จะสู้ผมได้ใช่ไหมเนี่ยพี่หมึก โอ้โห คุณแก๊กดึงมาทำจังหวะไป สวยมากเลย อุ้ย อีกป้อมหนึ่งไหวหรือเปล่า ไหวอยู่แล้ว ไม่มีใครมากันเลย ใช่ไหม อ๋อ มีคนมากันแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามีอัลติอยู่ อัลติหายนะ ตุ้ม ตายไหม ผมนี่แหละจะตาย ย้อนตีป้อม ย้อนตีป้อม เออ แบบนั้นแหละ สวย เฮ้ย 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 มีความหวังว่าจะเอาได้ จะเอาจบบ้านได้ จบบ้านได้หรือเปล่า หรือเปล่า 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 ไม่ได้ว่ะ ถอยก่อนเลย ถอยก่อนเลยจังหวะนี้ เฮ้ย แต่ทางฝั่งของเพื่อนเราสู้ยังไม่ท้อถอย เพราะฉะนั้นวิ่งไปเอาเลยจังหวะนี้ ทางฝั่งคุณแทงของเราพยายามเข้าไปแทงป้อม อ๋อ ไม่ใช่ดิ ยานี่หว่า และพยายามจบบ้าน และเราก็ได้คลิปเป็นที่เรียบร้อย เพราะการร่วมมือของเพื่อนๆเรา เพราะฉะนั้นจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ